ใครสายเผ็ดสายหม่าล่าต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ จะสั่งแบบน้ำหรือว่าแบบแห้งก็แซ่บจัดจ้านไม่แพ้กัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน UuHuu Mala เป็นหม่าล่าแบบชั่งขีดขีดละ ยี่สิบเก้า บาท พิกัดร้านเนี่ยจะอยู่เยื้องกับเทคนิคฉะเชิงเทราปากซอยมหาจักรพรรดิหนึ่งหาไม่ยากเลย ร้านนี้จะเปิดบริการเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึง สองทุ่มนะคะ ใครเลิกงานหรือว่าเลิกเรียนเนี่ยมาเติมพลังกันที่นี่ได้ ด้านในร้านเนี่ยจะเป็นห้องแอร์นั่งกันแบบสบายๆ จะมีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวก็สามารถขึ้นไปนั่งชั้นบนได้นะ พอมาถึงเนี่ยเราก็มาหยิบวัตถุดิบของที่นี่กันก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบคือหลากหลายมาก ไฮไลท์ตอนนี้เขาเพิ่มลายเนื้อพรีเมียมทั้งเนื้อบายพายกับเนื้อสันคอ ใครสายเนื้อเนี่ยคือฟินไม่ไหว แล้วที่นี่เขามีไส้เป็ดด้วยนะเด็ดเวอร์ น้ำซุปที่นี่เขาก็มีให้เลือกหลากหลายสูตรเลยค่ะ ใครที่ชอบซดน้ำร้อนๆต้องลอง และทางร้านเนี่ยเขาฟรีให้เลยนะคะทั้งน้ำซุปน้ำจิ้มแล้วก็น้ำดื่มบอกเลยคุ้มสุด วันนี้เราสั่งกันมาหลายแบบเลยค่ะ แอมสั่งเป็นหม่าล่าต้นตำรับรสชาติจัดจ้านเผ็ดชาแบบต้นฉบับตามมาด้วยหม่าล่านมสายนุ่มละมุนต้องลองเผ็ดกำลังดีเลย หรือว่าจะเป็นกระดูกหมูหม่าล่าแล้วก็หม่าล่าแห้งคลุกเครื่องแน่นๆหอมถึงใจ แต่ถ้าใครอยากได้ความพิเศษนะ แนะนำให้เพิ่มไข่ฟองเต้าหู้และน้ำจิ้มสูตรพิเศษจากทางร้านกับน้ำจิ้มงาคือดีมาก และที่ร้านเนี่ยเขายังมีโปรเดือนเกิดลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ และพิเศษสุดๆ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ยใครทานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทลุ้นรับ iPad สิบเอ็ด และของรางวัลอีกเพียบเขาจะจับรางวัลทุกวันอาทิตย์แค่ทำตามกติกาที่ขึ้นด้านนี้ได้เลย ของอร่อยบอกต่อวันนี้อย่าลืมแวะไปที่ร้าน UuHuu Mala กันนะคะ